สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อู่ก.เกรียงไกรค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาชมช่อง YouTube ของเราค่ะ แน่นอนค่ะ รถเสร็จสรรพเรียบร้อยแบบนี้นะคะ พร้อมใช้งานลูกค้ามารับรถนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 3 ตุลาคมค่ะ 2567 นั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะ ไปที่อำนาจเจริญค่ะ ช่วงนี้อำนาจเจริญจะไปบ่อยหน่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นทรงเกษตรเป็นส่วนมากค่ะ อันนี้เป็นงาน ดั้มเกษตรเลยแหละค่ะ แต่ว่า 2 ท่อนนะคะ ก็คือดั้มดินได้ดั้มดินก็คือถอดออกก็คือ ตรงเนี้ยตรงบักตรงเนี้ยค่ะ ถอดออกได้เลยเนาะ ก็ใช้เป็นเครื่องนะคะ ลูกค้าสั่งสเปคไว้นะคะ แล้วก็ ให้ทำตามสเปคที่ต้องการ เครื่อง 210 คอมมอนเรลค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ตกแต่งนะคะตามภาพเลยราวไฟ 2 ชั้น แต่ว่าเป็นชั้นด้านบนนะคะ มิชลิน 2 ตัวด้านหน้าค่ะ กระจกนาซานะคะ แบบ เต็มราวนั่นเองค่ะ แล้วก็มิชลินด้านหน้า 3 ตัวค่ะ แปลงหน้าเป็นวิกเตอร์นะคะ พร้อมไฟเลี้ยว 2 ข้างแบบนี้เป็นสีขาว พร้อมกันชนนะคะ ย้ำหมุดนะคะแบบยกได้นะคะ ผ้าใบกลางหน้าหลังนะคะ ตกแต่งนะคะแบบสบายตานะคะ แล้วก็สีเป็นสีเอฟเฟกต์นะคะ น้ำเงินมุกดำนั่นเองค่ะ ลูกค้า เวลาอยู่มืดๆก็จะออกน้ำเงินโทนน้ำเงินเยอะหน่อยนะคะ สวยจัดเต็มนะคะสำหรับคันนี้เนาะก็มียางนะคะ เปลี่ยนยางเป็น Bridgestone นะคะ ให้เลยทั้ง 6 เส้นเป็นยางใหม่นะคะ กระทะเป็นกระทะมีขอบนะคะ ขอบ 16 นั่นเองค่ะ กระบะนะคะยาวอยู่ที่3เมตร80ค่ะ ระแนง ฝาข้างนะคะ 50 นะคะ ฝาข้าง 50 นะคะ เป็นทรงนะคะลอนคู่กระดูกข้างเสริมความมั่นคงให้นะคะ แล้วก็เป็นการเชื่อม CO2 ให้ทั้งคันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 2 ท่อนค่ะ 2 ท่อนก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ เวลาเรายกท่อนข้างบนออกก็จะเป็นดั้มดินเลยนะคะ มาดูภายในของคันนี้กันค่ะ ภายในของคันนี้นะคะก็ลูกค้าสั่งเป็นเบาะเดิมนะคะ แต่เสริมให้ใหม่ข้างในนะคะ แต่ว่าเอาผ้าตัวเดิมนั่นเองค่ะ เพราะว่าเป็นผ้ายังสวยอยู่นะคะ เพราะว่าเราเลือกให้เป็นอย่างดีเนาะนะคะ ภายในนะคะเราทำความสะอาดให้ถอดเบาะทำความสะอาดให้ปกติเลยค่ะ เบาะตัวนี้เราก็ทำใหม่นะคะ แต่ว่าเป็นผ้าตัวเดิมเราเสริมให้นะคะ เสริมเบาะเสริมนี่ให้ใหม่นะคะ เป็นหัวแคปนะคะคันนี้เป็น Jo7E นะคะ 210 แรง คอมมอนเรลค่ะ ลูกค้าอยากได้สเปคไหนแบบไหนสามารถสั่งจองเหมือนคันนี้ได้นะคะ ชุดแต่งด้านข้างกันสาดนะคะ คิ้วกระจกเนาะแล้วก็เบ้ามือเปิดแล้วก็บังตอนะคะ ส่วนน็อตล้อนะคะเป็นสีเหลืองนะคะ ตัดกับสีตัวรถ แล้วก็จะเป็นท่อ S ปลายไทเทค่ะ คัสซีเป็นคัสซีนอกนะคะ แล้วก็เสริมแหนบให้เรียบร้อยน้ำมันเครื่องของเหลวถ่ายให้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ มาดูช่วงกระบะ สูงนะคะ ประมาณ1.80 เมตรนะคะ บันไดนะคะทำเป็น2ท่อนให้เหมือนเดิมนะคะ เป็นบันไดลิงเนาะก็จะเป็นท่อนล่างและท่อนบนเวลาถอดออกมันก็จะไปด้วยกันนั่นเอง บังโคลนก็จะเป็นบังโคลนเลดย้ำหมุดนะคะ มาดูท้ายของคันนี้ อันนี้ส่วนท้าย แล้วก็ไฟนะคะ ไฟท้ายก็จะเป็นรูปจรวด ก็จะมีกันระเบิดนะคะ รางรถไฟแล้วก็ดันท้ายเรียบร้อยตะขอ ติดตั้งให้เรียบร้อย น้ำมันถังน้ำมันประมาณ 1,500 ลิตรได้ 150 ลิตรได้เท่าทีค่ะ แล้วก็จะเป็นแบตเตอรี่ใหม่เลยนะคะ 2 ลูกแกะกล่องเนาะ แล้วก็กรองดักน้ำนะคะ กรองโซล่าอันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะ ช่วงล่างการเพ้นสีนะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถสั่งได้เลย ถ้าลูกค้าสั่งสเปค ตั้งแต่หัวลากนะคะ ก็คือได้ตามที่ต้องการทุกๆอย่างเลยค่ะ คอนโซลด้านหน้านะคะ เห็นไหมลูกค้าสวยจัดเต็มมากๆ กรองนอกกรองในเราเสริมให้อีก1ชุดค่ะ แล้วก็ LED DVD นะคะ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มให้เป็น Android นะคะ สามารถเสียบโทรศัพท์ได้ ชุดแต่งของฝั่งนี้ก็จะเป็น กันศาสตร์ขาคิ้วนะคะ แล้วก็ ขาอ่อนนะคะ เบ้ามือเปิดเนาะ แล้วก็บังตอชุดเหยียบนะคะ บันไดข้างติดตั้งให้เรียบร้อย พร้อมกระเช้าด้านบนแบบนี้ ถ้าเราถอดท่อนบนออกกระเช้าตัวนี้ก็จะออกไปกับท่อนบนนะคะ แล้วก็จะมีฝาท้ายเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นเป็นฝาท้ายรถดำ อันนี้ลูกค้าสามารถสั่งได้นะคะ สเปคเราขึ้นให้แค่ใช้เวลาไม่นานค่ะ ประมาณ1เดือน ถ้าลูกค้าจะใช้รถช่วงเดือนพฤศจิกเดือนนี้รีบมาสั่งได้เลยนะคะ เพราะว่าเดือนพฤศจิกจะเป็นเทศกาลการใช้รถแล้วนะคะ ก็คือ ข้าวนะคะ ช่วงข้าวออกนะคะ แล้วก็ช่วง ต่อด้วยดินเลยนะคะ ก็มาสั่งจองได้หรือโทรมาสอบถามที่เบอร์ 0615928924 หรือ 0832423843 แอดไลน์มาทั้ง2เบอร์ได้เลยค่ะนะคะ อันนี้ตกแต่งลูกค้าสั่งเพิ่มได้สั่งเองนะคะ ก็คือตัวด้านบนนะคะ ราวไฟจะไม่เหมือนกันกับนี่เห็นไหมอันนี้จะ3ชั้นนะคะ ส่วนนี้จะ2ชั้นก็คือลูกค้าไม่เอาจะงวยออกมานั่นเองค่ะ เพราะว่าเวลาใช้งานนะคะ มันจะได้ไม่นี่ อันนี้ลูกค้ามารอรับเรียบร้อยค่ะ เดินทางไปที่อำนาจเจริญขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะคะ ให้เราได้ดูแลท่านขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ฝากติดตามผลงานได้ค่ะ ที่จังหวัดอำนาจเจริญเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง ลูกค้าจะเอาไปขนกาก อะไรนะกากอ้อยเลยนะคะ ที่โรงน้ำตาลนะคะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ เล่มทะเบียนมีให้ทุกคันอยู่แล้ว บางคันลูกค้าจะรับไปก่อนเนาะก็จะเป็นแบบว่า รถ เขาเรียกว่าอะไรนะป้ายแดงนะคะรถป้ายแดงเนาะเพราะว่าเราจดทะเบียนใหม่ทุกคันเลยนะคะเป็นปีพศนี้เลยนะคะเป็นการใช้รถของไทยปีแรกนั่นเองค่ะเป็น ประกอบใหม่นั่นเองค่ะฝากติดตามผลงานอู่ ก.เกรียงไกรด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะอยากให้รีวิวแบบไหนคอมเมนต์มาได้เลยอยากได้รถสไตล์ไหนแบบไหนโทรมาปรึกษาได้เลยนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสามารถออกได้3แบบค่ะ1เลยเงินสดค่ะ2ไฟแนนซ์และ3นะคะธกสค่ะเรามีเอกสารธกสยื่นธกสได้เพราะคันนี้นะคะออกผ่านธกสแป๊บเดียวลูกค้าไปยื่นแป๊บเดียวนะคะ ได้ธกสก็อนุมัตินะคะลูกค้าก็มารับรถเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ